และครับในลำดับต่อไปนะครับจะขอเรียนเชิญเลยครับบุคคลที่สำคัญมากที่จะพูดถึงประสบการณ์ของเขาครับ ท่านนี้นะครับคือคุณสมัยแสงชาติ ผู้นำชุมชนแฟลตดินแดง ตัวแทนผู้พักอาศัยนะครับขึ้นกล่าวประสบการณ์ และก็กล่าวขอบคุณผู้สนับสนุนขอเรียนเชิญและขอเสียงปรบมือด้วยครับ
ครับ เรียนประธานมูลนิธิที่อยู่อาศัยประเทศไทย และก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ผมในนามตัวแทนคณะกรรมการชุมชนโครงการฟื้นฟูเมืองดินแดงระยะที่หนึ่งแปลงจี ก็รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้รับเชิญมาร่วมงานในครั้งนี้นะครับและที่ผ่านมาก็ต้องขอขอบคุณ มูลนิธิที่อยู่อาศัยประเทศไทย ในการเข้ามามีส่วนร่วมพัฒนาคุณภาพชีวิตการอยู่อาศัยของพี่น้องในชุมชนดินแดงเรานะครับซึ่งชุมชนของเราเนี่ยเป็นชุมชน แห่งแรก หรือชุมชนแนวตั้งนะครับ ซึ่งเรา โดน จากการเคหะเนี่ยได้ ย้ายเข้ามาอยู่ห้าอาคารด้วยกันนะครับเป็นอาคารแปลงจี ซึ่งคำว่าบ้านเนี่ย นิยามของพวกเราเนี่ย มันคือเสาเข็มของชีวิตนะครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ย แฟลตที่เราอยู่เนี่ยจะเป็นห้าชั้นนะครับในการดำเนินชีวิตเนี่ยมันจะลำบากหน่อยสำหรับผู้สูงอายุหรือผู้ป่วยไม่ค่อยมีลิฟต์นะครับจะเป็นบันไดห้าขั้นขึ้นมาเราย้ายมาอยู่ที่ใหม่เนี่ย มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับในการอยู่อาศัยร่วมกันนะครับซึ่งอาคารแปลงกีเราเนี่ยมีผู้อยู่อาศัยสามร้อยสามสิบสามครัวเรือน มีประชากร หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสอง คนนะครับซึ่ง หนึ่งในนั้นจะเป็นผู้สูงอายุสามร้อยกว่าท่านมีกลุ่มเปราะบางผู้ป่วย ผู้พิการติดเตียงก็ประมาณสิบสามห้องครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ได้รับความอนุเคราะห์จากมูลนิธิที่อยู่อาศัยนะครับเข้าไปช่วยทำราวจับให้กับกลุ่มเปราะบางทำให้การดำเนินชีวิตเขาดีขึ้นในประจำวันครับในการ สะดวกในการใช้ชีวิตประจำวัน ซึ่งการเคหะแห่งชาติเนี่ยก่อนอื่นผมต้องขอบคุณการเคหะแห่งชาติเป็นอย่างสูงด้วยนะครับที่ได้สร้างบ้านที่มั่นคงแข็งแรงให้กับพวกเราได้อยู่อาศัยนะครับ ทาง ของเรานี่ถือว่าโชคดีได้เข้าไปอยู่ตรงนั้นซึ่งแต่ก่อนเราอยู่เนี่ยปัญหาต่างๆไม่ว่าเรื่องความสะอาดสภาพแวดล้อมแหล่งเสื่อมโทรมอะไรต่างๆมันก็มีเยอะครับพอเราเข้าไปอยู่ที่นั่นการบริหารจัดการดีขึ้นนะครับแต่ก็ยังมีปัญหาในการอยู่อาศัยบ้าง อ่าก็ได้ทางการเคหะก็ไม่ได้ทิ้งนะครับก็ได้ใส่ใจในการดูแลรักษาและก็ซ่อมแซมโดยทางมูลนิธิที่อยู่อาศัยนะครับแล้วก็ได้เข้าไปช่วย support ตรงนี้ด้วยนะครับก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับซึ่งบางคนเนี่ยจะคิดว่าทางแฟลตเราเนี่ยจะเป็นผู้มีรายได้สูงเหมือนอยู่คอนโดมันไม่ใช่นะครับส่วนมากเนี่ยจะเป็นผู้มีรายได้น้อยนะครับจากชุมชนแฟลตดินแดงเราเก่าๆเลยที่เข้ามาอยู่ตรงนั้นนะครับซึ่งก็จะเป็น ที่ผ่านมาเนี่ยผมต้องขอขอบคุณท่านคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์เป็นอย่างสูงนะครับก็ยังไม่ลืมผลงานของท่านพี่น้องชาวดินแดงเรายังไม่ลืมผลงานของท่านตอนเป็นท่านเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับสามสิบบาทรักษาทุกโรคเนี่ย และก็บำนาญประชาชนเนี่ยก็ถือว่าพี่น้องชาวดินแดงเรายังระลึกถึงท่านอยู่นะครับและก็ขอบคุณทางท่าน การท่านผู้ช่วยเทพฤทธิ์ด้วยนะครับการเคหะแห่งชาตินะครับถือว่าเป็นตัวแทนทางท่านผู้ว่าที่ท่านลงพื้นที่ตลอดและก็ขอบคุณท่านสส กันตพลดวงอัมพรนะครับที่ดูแลพี่น้องประชาชนในพื้นที่ ด้วยดีเสมอมานะครับต้องขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับก็สุดท้ายนี้ผมก็หวังว่าจะได้รับความอนุเคราะห์นะครับจากมูลนิธิที่อยู่อาศัย ประเทศไทยนะครับในการเข้ามามีส่วนร่วม พัฒนา อาการโครงการฟื้นฟูเมืองชุมชนดินแดงอาคาร จี ในด้านที่อยู่อาศัยและพัฒนาคุณภาพชีวิตรวมทั้งกลุ่มเปราะบางต่อไปนะครับซึ่ง ถ้าบ้านเรามั่นคงแข็งแรงแล้วผมคิดว่าสิ่งดีๆอะไรก็จะตามมานะครับถ้าบ้านเราอยู่แล้ว พวกเราเนี่ย การบ้านนี่ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่สุด เหมือนเป็นเสาเข็มชีวิตอย่างที่ผมเรียนนะครับถ้าเสาเข็มชีวิตมันมั่นคงแล้ว สิ่งดีๆอะไรก็จะตามมาหมดนะครับในการบริหารจัดการซึ่งที่ผ่านมาในลูกหลานเราก็ เรื่องเกี่ยวกับคุณภาพชีวิตเนี่ยดีขึ้นมากซึ่งแต่ก่อนนี่ผมอยู่แฟลตเก่าผมเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวด้วยนะครับมีลูกสาวกำลังวัยเรียนผมจะไปไหนมาไหนเนี่ย ผมก็ห่วงลูกสาว ซึ่งเรียนหนังสือไปด้วยซึ่งตอนนี้ก็จบเพิ่งรับปริญญามเกษตรไปนะครับหลังจากที่เราเข้ามาอยู่แฟลตแปลงจีได้ห้าปีนี่ก็เขาก็มีความตั้งใจเรียนขึ้นซึ่งอยู่แต่ก่อนเนี่ยไม่ว่าความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินก็ ไม่ไอ ผมอยู่แฟลตเก่าเนี่ยรถมอเตอร์ไซค์ผมหายสามคัน ล่ามโซ่ไว้พวกยังตัดไปเลยนะครับเราเรียนว่าผมเคยอยู่แฟลตสิบแปดนะครับอยู่แฟลตสิบแปดพวกเรามาอยู่อาคารจีนี่ มีแฟลตสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองนะครับก็คือห้าแฟลตมาอยู่ร่วมกันซึ่งปีหน้านี้ก็คงจะ อาคาร ดี หนึ่ง ก็คงจะขึ้นน่าจะรองรับผู้อยู่อาศัยได้ประมาณสิบแฟลตหกร้อยกว่าห้องนะครับซึ่งก็คงจะมีชีวิตคุณภาพชีวิตไม่ต่างกับพวกเราก็คงจะดีขึ้นนะครับซึ่งก็ อยากจะให้ทางการเคหะและก็ทางมูลนิธิอยู่อาศัยนะครับขยายวงกว้างในการ พัฒนา เข้าถึงประชาชนผู้มีส่วนผู้มี รายได้น้อยนะครับให้เขามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างที่พวกผมได้รับนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยครับ คุณสมัยแสงชาตินะครับที่กล่าวขอบคุณองค์กรหลาย ๆ องค์กรนะครับที่ทำให้มูลนิธินี้ประสบความสำเร็จและที่สำคัญนะครับ ก็ได้พูดถึงประสบการณ์ด้วยนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ดีมากเลยครับ